สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้โครงการหนึ่งใจให้ธรรมะของมูลนิธิมิราเคิลไลฟ์ได้มาขับเคลื่อนที่โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านนะครับโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะนี้เป็นการที่ มูลนิธิเราเนี่ยร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับจัดขึ้นมาเพื่อให้น้องๆเด็กๆเยาวชนคณะครูอาจารย์นะครับได้เรียนรู้นะครับเรื่องหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะได้ปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับให้รู้จัก คุณธรรมจริยธรรมนะครับส่งเสริมความรู้และก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนสำคัญก็คือ เรามีวิทยากร 904 มาบรรยายให้กับเด็กๆน้องๆทุกคนได้รู้จักคำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับความเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยเรานั้นเรามีสถาบันหลักของเราก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้นวันนี้นะครับโครงการหนึ่งใจธรรมะเนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกคนได้มีจิตสำนึกมีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และสิ่งสำคัญที่สุดจะนำองค์ความรู้วันนี้เนี่ยไปใช้กับชีวิตประจำวันเพื่อให้ดำรงคงอยู่ด้วยความรักความสามัคคีอันจะนำมาซึ่งความผาสุกให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้กระผมในนามของรองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านนายณรงค์ชัยสุทธสุริยะ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้เป็นตัวแทนในการ ทำงานร่วมกับมิราเคิลที่อยากจะให้เยาวชนได้มี ส่วนได้ผูกพันกับ3สถาบันหลักคือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และนอกเหนือจากนี้ก็ได้ให้เด็ก มีคุณธรรมเพิ่มคุณธรรมมีศาสนพิธีที่ เป็นพื้นฐานกับนักเรียนซึ่งตรงจุดนี้ผมได้ดูแล้วจากการปฏิบัติของนักเรียนนักเรียนก็มีความสุขแล้วก็มีความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้น เช่นความอ่อนน้อมถ่อมตนความอดทนความตั้งใจในการที่จะปฏิบัติกิจกรรม ของ ที่จะนำไปใช้ในกับการเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งในนามของโรงเรียนขอขอบพระคุณ Miracle of Life ภายใต้การนำของท่านดร.มนัสโนนุชที่ท่านได้กรุณาในการที่จัดทำโครงการนี้มอบโครงการนี้ให้แก่โรงเรียนเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แก่กับนักเรียนต่อไปในนามของโรงเรียนขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ
คำว่า สวัสดีค่ะ พวกเราทีมวิทยากรจิตอาสาในพื้นที่ของจังหวัดน่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามีโอกาสนะคะได้เข้ามา เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้นะคะในหัวข้อความสำคัญของพระมหากษัตริย์กับประเทศไทยค่ะ ในโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะนะคะของมูลนิธิ Miracle of Life นะคะสำหรับวันนี้เราได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของทุกพระองค์ที่เราจะได้มาสืบสานต่อยอดในจังหวัดของเราด้วยค่ะ แล้วเราก็หวังว่านะคะน้องๆที่เข้าร่วมโครงการค่ะจะได้นำศาสตร์พระราชารวมถึงแนวคิดแนวพัฒนาของทุกพระองค์ค่ะได้มีโอกาสต่อยอดและสืบสานต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกมลพลหลัก เป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านค่ะ วันนี้ได้มาเข้าร่วมโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะจากมูลนิธิ Miracle of Life ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะ ได้นำหลักพระพุทธศาสนามาสอนเราประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไกลวัดมากๆค่ะ ไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญมากนัก แต่ว่าพอมีโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะมาก็เป็นโครงการที่ดีมากค่ะ เพราะว่าได้เข้าถึงหลักธรรมมากขึ้นค่ะ และก็ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณ มูลนิธิ Miracle of Life ที่จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ